สวัสดีครับวันนี้ช่างนนท์พามาดูงานประตูสแตนเลสติดอลูมิเนียมลายไม้ครับอันนี้สแตนเลสเจ็ดสามศูนย์สี่ครับอบสีนะครับเนี่ยทำเป็นสี่พับเนี่ยครับ อันนี้มี มีแม่เหล็กเอาไว้พับดูดนะครับ อยู่ อ่ะแล้วก็บานนู้นอีกบานนึงครับ อุปกรณ์พับ นะครับ ดูด สวยไหมครับ
เออสวย
สวยสวย นี่ครับนี่เสร็จแล้ว
สวยดี
สวยดี
มิดหมดเลยนะ
อะไรนะ
ว่ามิดเลยข้างล่างอ่ะ
ใช่มิดชิดเลยตรงเข้ามาดูข้างในหน่อยน้อง
แมว แมวไม่ต้องกลัวเลยจะเข้า
นี่ครับทำเป็นสี่พับอ่าเดินเปิดประตูเข้าไปข้างในจะได้เห็นเยอะๆนี่ครับสี่พับอันนี้มิดชิดมี ลงกรลงพื้น เปิดไม่ได้เหรอ
เปิดไม่ได้เลยพี่
นี่ไง อ่าถอยเข้าไปข้างในนี่ครับมิดชิดครับอันนี้หูฉากสแตนเลสฝั่งปูนี้อบสีด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้ทำเป็นอบสีด้วยอบสีหมดเลยอันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วถอดไปทำสีนะครับอบ นะครับทำเป็นสีครับเปิดได้ครับ นี่
อ๋อเปิดตรงกลาง
ใช่เปิดกลางเปิดริมได้หมดเลยครับ
อ๋อเปิดได้หมด
เปิดได้หมดเลย
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เปิดนิดเดียวก็ได้มีแต่มอเตอร์
เปิด ใช่ครับเปิดได้กว้างๆเลย นี่ครับ
ถ้าเปิดมันต้องพับข้างใน
ได้นี่ครับสีพับสวยๆใหญ่ๆกว้างๆอ่ะตรงออกมาข้างนอกหน่อยแล้ว อ่า นี่เดี๋ยวลงกรดูข้างในนะครับ นี่ติดตั้งงานที่ห้วยขวางครับเขตห้วยขวาง ครับลงกร เรียบร้อยอ่า อันนี้มือจับสแตนเลสหูช้างของกุญแจอบสีเรียบร้อยนี่ครับ อันนี้ก็กันแมวช่องกว้าง เรียบร้อยนี่ครับสวยๆเลยประตูสแตนเลสอบสีติดอลูมิเนียมลายไม้สนใจงานประตูสแตนเลสช่องรั้วราวบันไดอะไรสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง แปด หกสวัสดีครับ